ครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้เนี่ย เป็นวิดีโอ รีวิววิธีการถอนเงินนะครับผมวิธีการถอนเงินจากเว็บคลิกโฆษณานะครับผม ก็เป็น EP 3 สำหรับเว็บนี้นะครับผม สำหรับขั้นต่ำในการถอนเงินนะครับผมก็คือ 50 ยูโรนะครับผม นะครับซึ่ง หลายๆท่านบอกว่า ให้ทำรีวิววิธีการถอนเงินให้ดูหน่อยครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจว่าการถอนเงินเนี่ยยอดขั้นต่ำก็คือ 50 ยูโรนะครับผม สำหรับคนที่มียอดตรงนี้เนี่ยขึ้นว่า 50 ขึ้นไปนะครับผม 50.00 50 จุดอะไรก็ตามเนี่ยขึ้นไปเนี่ย ให้ท่านสามารถถอนเงินได้ก็คือให้ท่านไปที่เมนู wallet นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทำให้มันเป็นเวอร์ชันมือถือนะครับผมจะได้เห็นเหมือนกันนะครับ โอเคเห็นเหมือนกันแล้วนะครับ มาที่มุมบนขวานะครับผมกดเครื่องหมายลูกศรขีด3ขีดนะครับผมแล้วจะขึ้น รูป สมาชิกนะครับผมรูป คนตัวเล็กๆแล้วก็มีลูกศรนะครับผมคลิกเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็คลิก มาที่ wallet นะครับผม wallet ปุ๊บ ตรงนี้ เห็นไหมครับ <coughs> ตอนนี้เนี่ย you have 51.394 ยูโรนะครับผมไม่ได้อ่านว่า 51,394 ยูโรนะครับผมอ่านว่า 51.394 ยูโรนะครับผม สำหรับ คนที่จะถอนนะครับผมให้ไปเช็คตรงอีเมลด้วยนะครับผมอีเมล PayPal ของเรานะครับผมให้ไปที่ My Account ตรงนี้ครับผม ให้เราเช็คดูครับผมให้เราเช็คดูว่าเมล PayPal ของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่ามีคนมาแอบแก้ไขหรือเปล่านะครับผมถ้าเรามั่นใจว่าถูกต้องแล้วก็ให้เรากลับมาที่ เมนู withdraw เอ้ยไม่ใช่นะครับเมนู wallet นะครับผมเมนู wallet นะครับ ก็ให้เราคลิกไปที่Withdraw นะครับผมตรงนี้ครับผมร้องขอการถอนเงินนะครับผม withdraw ตรงนี้ ก็คือถอนผ่าน PayPal เท่านั้นนะครับสำหรับวิธีการสมัคร PayPal นะครับก็ให้มาดูตรงเว็บ parttime.blogspot.com นะครับมันจะมีวิธีการสมัครสมาชิกบอกทุกอย่างนะครับผม โอเคเมื่อยอดขั้นต่ำของท่านถึง 50 ยูโรแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นครั้งแรกในการขอถอนของผมเหมือนกันนะครับ โอเคกดคำว่า withdraw พอกดคำว่า withdraw เสร็จปุ๊บมันจะถามว่า are you sure ก็คือคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าคุณจะถอนเงินให้เราคลิกตกลงนะครับผม คลิกตกลงปุ๊บ error นะครับผมตอนนี้ ให้เรากดยกเลิกไปก่อน เข้าใหม่นะครับผมจะลองออกจากระบบแล้วก็เข้าใหม่นะครับผม sign out ปุ๊บโอเคแล้วผมจะเข้าใหม่นะครับผม Sign in ปึ๊บ log in นะครับ โอเค ผมจะลองถอน เมื่อกี้มันถอนไปแล้วนะครับผม พอเราถอนปุ๊บ มันน่าจะถอนขอร้องขอการถอนเงินแล้วนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับผม withdraw อีกครั้งหนึ่งนะครับผม wallet เพราะว่าเราร้องขอการถอนไปแล้วเมื่อกี้นะครับผม มันขึ้น error นะครับ โอเค มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับผม มันจะขึ้น อะไรอ่ะ ประวัติการถอนเงินของเรานะครับผม ก็คือ คลิกเราถอนไป ไม่ใช่ เราถอนเงิน ไปตอนที่เรามีคลิกเนี่ย 274 คลิกนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ total ก็คือทั้งหมดก็คือ 51.4015 ยูโรนะครับผม ก็คือสถานะก็คือ pending นะครับผม สำหรับที่ผมได้ศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าการถอนเงินเนี่ยใช้ระยะเวลา 1 วันในการถอนเงินเข้า PayPal นะครับผม โอเคนะ ผมจะให้ดู PayPal ของผมเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ย PayPal ของผมเนี่ยไม่มีอะไรเลย ไม่มีเงินเลยครับผม มีเงินน้อยมากครับผมตอนนี้ จนมากครับตอนนี้ <coughs> เข้า PayPal ของผมให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับ ไหนล่ะ ไม่รู้ล่ะ กิจกรรม นี่นะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับผม รอดูวันที่ อันนี้วันที่ 15 นะครับผม รอดูวันที่ 16 นะครับ ว่ามันจะจ่ายจริงหรือเปล่านะครับผม สำหรับใครที่ รอวิธีการถอนเงิน ผมก็มารีวิวให้ดูตามคำสัญญาแล้วนะครับผม ชีดึงครับผมก็ ผ่านมาไม่กี่นาทีเองนะครับผม ซึ่งสถานะขึ้นว่า complete แล้วนะครับผม ตอนนี้ ผมกำลังตัดต่อวิดีโออยู่พอดีนะครับผมเห็นไหมครับกำลังตัดต่อวิดีโออยู่พอดีเลยครับผม นะครับกำลังตัดต่อวิดีโอนะ ก็เห็นข้อความแจ้งเตือนในโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มาเช็คดูในเว็บว่ามันขึ้นสถานะคำว่า complete แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาเข้า PayPal ให้ดูเลยนะครับผมเข้า PayPal สดๆร้อนๆให้ดูเลยนะครับผมว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับ โอเค โอเคนะครับ ไหนครับ ดูยังไงล่ะทีนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว 15 ธันวาคมนะครับผมก็คือ 15 นี่นะครับผม ก็คือชำระเงินเรียบร้อยแล้ว 1,862 บาท 10 สตางค์นะครับ โอเคนะครับผมก็ วิดีโอนี้ก็มายืนยันว่า ถอนเงินแล้วเข้าจริงๆนะครับผมไม่เกิน 1 วันทำการนะครับผมถอนเงินปุ๊บไม่เกิน 1 วันทำการนะครับ โอเคก็ ฝากวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับ คนที่ นะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากพลาดกับงานออนไลน์ต่างๆเนี่ย ให้ทุกท่าน คลิก นะครับ คลิกติดตามช่องวิดีโอนะครับผมง่ายๆครับผมเพียงแค่ท่าน คลิกคำว่าติดตามตรงนี้ครับคลิกติดตามปุ๊บ นะครับแล้วก็คลิกอีกครั้งหนึ่งตรง กระดิ่งตรงนี้นะครับผมรูปภาพกระดิ่งตรงนี้คลิกปุ๊บนะครับ ก็คลิกส่งการแจ้งเตือนก็บันทึกแค่นี้เองพอผมโพสต์วิดีโอปุ๊บเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนไปให้ที่คุณตรงนี้ว่าคุณมีหนึ่งข้อความนะที่ยังไม่ได้อ่านแสดงว่าผมเนี่ยโพสต์งานมาให้คุณสมัครเป็นคนแรกๆนะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ